สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่เกมอะไรนะเบลกูลืมชื่อ
DUCKSIDE
DUCKSIDE DUCKSIDE เหรอวะ
ดัก
จิกตูดเลยเฮียถอนขนเลยนะตอนนี้เราอยู่เกม DUCKSIDE แล้วก็ มีเพื่อนๆมากมายหลายหน้าหลายแต่จะทำกูจะทำกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูไปสู้มากูไปสู้มากูจะตายแล้ว <laughs> เอาไว้ว่าตอนนี้เรามีพี่เบลพี่บอสพี่โฟกแล้วก็พี่มาร์กนะพี่มาร์กเคยออกคลิปหรือเปล่า
เด็กใหม่
พี่มาร์กเคยออกคลิปหรือเปล่า
<laughs> ไม่ไปไม่มีคลิปแรก
เฮีย Dog of God เนี่ยเฮียพี่มาร์กนะเฮียส่วนพี่โฟกแม่งอยู่นู่นนะอยู่ไกลมากเลยพี่โฟกไปหาของแล้ว ส่วนพี่บอสก็ไม่รู้แม่งจะอยู่ไหนนะเฮียเกมนี้ก็คล้ายๆกับเกมแนวประมาณแบบแนว
เก็บแอร์ดรอป
SCUM นะท่านผู้ชมนั่นคือสร้างบ้านเอาชีวิตรอดแล้วก็หาของแล้วก็ ตุ๋ยผู้เล่นคนอื่นไปวันๆนะแม่งไม่เห็นทำเฮียอะไรเลยนะ พี่บอสกูลองแล้วเฮียซึ่งเกม DUCKSIDE นี่ตอนนี้ก็ยังเป็น demo อยู่นะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเกมที่ดาวน์โหลดฟรีในตอนนี้เท่านั้นนะไม่รู้ว่าในอนาคตตอนเปิดเป็นตัวเต็มมันจะให้โหลดฟรีหรือว่าให้ซื้ออ่ะกูเดาว่ามันต้องซื้อแน่มึงล่ะ
ก็น่าจะประมาณสัก200 150
Demo ส่วนใหญ่
ไม่ถึงนะกูว่า
ปี
550ถึงนะ กูเจอเป็ดกูเจอเป็ดไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมเกมนี้ก็เป็นเกม PVP นะดังนั้นเราก็จะฆ่าเป็ดตัวอื่นที่มันมายุ่งเบลเบลมันไปหามึงเบลเบลเบลมันไปหามึงแล้ว
กูลังไปกูลังไปกูลังสมทบ
อ้าวกูมาถึงแล้ว
อ๋อ
อ้าวเหรอ
จะฆ่ากูกันเลยไงไอ้เหี้ย
กด F กด F กด
โอ้ยใครยิงกู
F กด F อีได้
กายแม่ง
ไอ้เหี้ยเกมนี้ท่านผู้ชมสามารถมาเล่นกันได้ไอ้เหี้ยแม่งสนุกมากเลยผมว่าการฆ่าเพื่อนได้นี่มันเป็นอะไรที่ตราตรึงใจกูมากเลยเหี้ยเอาไปเลยเต็ม10แค่ฆ่าเพื่อนได้นะซึ่งเรามาดูระบบ
ดูนะท่านผู้ชม ดูนะฮะ 72
เสื้อที่เป็นเสื้อคน
เกมนี้กันนะท่านผู้ชม ระบบเกมนี้ก็จะไม่เหมือนเกมอื่นๆนะเกมในชีวิตรอดอื่นๆเราเป็นคนใช่ไหมแม่งน่าเบื่อจะตายแม่งเราบินไม่ได้ซ้ำพอเป็นเป็ดนะดูดิบินได้ด้วยเหี้ย
ขายของขายแม่งเยอะจัด
ใครฆ่ากูนี่
แถม มึงอะโดนต้นไม้ทับตายหรือเปล่า
ไม่โดนหน้าไม้ยิงครับบอก
อ๋อ อันนี้ใครวะบอส
กู เอ้าใครฆ่ากู
ไม่ใช่คนของตีเรา เอาล่ะผู้ชมเรามาดูระบบเกมคร่าวๆกันคือเราเป็นเป็ดนะเราไม่ใช่คนแล้วก็ อีกอย่างก็คือเราสามารถว่ายน้ำได้โดยที่แบบไม่มี stamina หมดยกเว้นมึงจะวิ่งในน้ำนะเฮีย
กูเสียดายไหมอ่ะ
ช่างหัวแม่มันเถอะแล้วก็เราก็สามารถบินได้ด้วยนะผู้ชมเนี่ยการบินของเป็ดมึงรู้ยังเปล่า
เออ กูเสียดายจริงไอ้เหี้ย
โอ้ยหาใหม่ก็ได้เราแค่เพิ่งเริ่มต้นเองเพื่อนจะไปกลัวเลยเอาเป็นว่าระบบเกมนี้ก็มีคร่าวๆแค่นี้แล้วก็ซึ่งเกมยังเป็น demo อยู่นะเราก็สามารถใช้ปากจิกหินเพื่อเอาหินได้แล้วก็ปากจิกไม้เพื่อเอาไม้ได้ในตอนนี้เลยนะท่านผู้ชม
พวกมึงอยู่ไหนกันอะ
อยู่ในใจ เป็นหมื่นล้านคำ
เออ
<laughs> เอาล่ะท่านผู้ชมเราก็ได้ทำการคับขวานมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเอาขวานใส่ช่องแล้วก็ใช้ขวานตัดไม้แทนนะดูดิการตัดไม้ด้วยขวานแม่งได้เยอะกว่าการใช้ปากจิกอีกไอ้เหี้ย
ก็ตรงนี้ก็ได้ มันเลยของ
อ๋อขนนกมันหาจากในนี้ได้ด้วย โอเคนะผู้ชมขนนกหาจากรถที่มีถัง มาโฟกเราว่าเราหาล่าคนดีกว่าก่อนที่มันจะมาล่าเราโอเคไหม เราไปหาล่าเฮ้ยเจอแล้วโฟกมันอยู่นี่มันอยู่นี่
มึงเล่นเหมือนกัน
มึงมาล่าตรงนี้ของกูวะมาล่าตรงนี้ของกูวะ แยกกันอยู่แยกกันอยู่แยกกัน
แยกกัน
โฟกฆ่ามันเราต้องฆ่ามันให้ได้
เบลยังไงอยู่
ถ้าแบบเรียกกายเดียวคือหาจะ
เอา อันนี้ไหม
โดน
อ่ะ
จะตาย
แจมว่า
I kill you bro I kill you <laughs>
แตก
Yeah you know bro you know
เพื่อนผมกำลัง ฝ่าฟัน
ไอ้ควาย
ขวามึงก็มีอีกตัวหนึ่งอะมีบนฟ้านะ
เฮ้ยพี่ชายครับ
อยู่โอสาม
พี่ชาย
ในโลกนี้มันไม่มีที่ชายหรอกนะมันมีแต่การฆ่าฟันนะน้องเอ้ย
มันมีอีกตัวหนึ่งกายมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่ง
<laughs> ไม่มีพี่ชาย
บอสมาหากูก่อนปะ
เอาอีกกูว่ากูฆ่าคน
กูอยู่โอสาม
ใช่
มันได้เยอะกว่าไปหาเองอีกอะโฟกปะ
ไอ้กายมันบินเดินหัวมัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เนี่ยมันอยู่เลยเหรอ
อยู่ไหนโฟกมันอยู่ไหน
เนี่ยลูกกูเนี่ยมันบินหนีเลย
ไปล่ามันล่ามัน
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวได้เขียน
พวกกูนี่แม่งนักล่าเป็ดไอ้เหี้ย
เบลมึงอยู่ไหนนะ
มันได้โอสาม
โอ้สาม
ไอ้เหี้ยนั่นมันเท่าไหร่มันโดนกูเหี้ย
เฮ้ยมันเพื่อนมันเพื่อนระวังมันยิงมึง
เฮ้ย
บินสูงบินสูงโป๊กหาที่บินสูง
อ่า
บินสูงยิงเราอยู่สูงกว่าเราจะได้เปรียบกว่ากูว่า ยังไงกูถึงละที่บินสูง
มันอยู่ใต้ตีนมึงอ่ะมันอยู่ใต้
โอเคโอเค
กูอยู่ทีสาม
เห็นไหมนะ
แต่ไม่มีเห็นอ่ะมีเห็นปะ
อ่าฮะ
เฮ้ยโดนหนึ่งโดนหนึ่งมึงตายแน่เฮียมึงตายมึงตาย
ตรงแรกคือ
ไอ้ควาย
แม่มีเตาหินไหมครับ
กระจอก
เออ มันทาง
ตายหาเลย
เออมึงฆ่าคนไทยด้วยวะ อืมนักล่าฆ่าหี
ไม่มีนี่ด้วย ว่า
นักล่าฆ่าเป็ดมึงไม่หรอปะ
เอากูไปหาของมาก็ได้ กูโยน
แม่ง
เฮ้ย
ของ
ชื่อหี
มึงเอาไอ้ขวานไป
เอากูฆ่าไอ้หีเหรอ
เออ
เดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยโฟกของมันโคตรเยอะเลยโฟกเอาช่วยกูหน่อย
ไอ้เหี้ยของกูเยอะ
กายมันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่ง
น้องก็มีเอาไป
รอขวานก่อนนะ
ไอ้
มีอยู่ตามมาอยู่
you wanna die bro you wanna die
ไอ้จะฆ่ากูไอ้ไก่ไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้โฟกเราเกือบฆ่าเพื่อนแล้ว
อ่า
สัตว์เปิดไมค์ด้วยนะอยู่วันอะไรอยู่วันอะไรโบแม่มึงไอ้เหี้ย
แล้วประเด็นคือที่บอโดนยิงแล้วมันไม่พูดเลยโดนปีไปโป๊ะ
เออมันไม่พูดด้วยนะไอ้เหี้ย
กูไอ้เหี้ยกูไปนั่งเก็บเหี้ยอะไรไม่รู้มันเรืองแสงอยู่ไอ้สัสกูได้ยินเสียงแควกกูนึกว่ากูเก็บได้ไอ้เหี้ย
เออ อยู่ได้บ่อยู่
เจ็ดแม่
เกือบตายแล้วพี่บอสดีนะที่มึงเอ่ยปากก่อนไปก็ได้ไปเฝ้าล่าผมมองแล้วไอ้เหี้ย
พีสามนะ
สัส
อาเบลกูเอาทรัพยากรที่ปล้นมาได้มาให้มึงแล้วพวกเรากองโจรเนี่ย
เออ
อืมอืม
กูอยู่โอสามแล้วอ๋อกูเห็นคนตัดไม้แล้ว
ไปหาไอ้เบลไปให้เบลแอดเคาน์ตี้
เออเออเออกูเล็งก่อนเลย
อันนั้นไอ้มาร์คไอ้นั้นไอ้มาร์ค
อ๋ออ๋อ
ใช่ใช่กู เบลอยู่ไอ้ตรงเกาะข้างหลังหนูให้มันแอด
มาบอสตามมาเดี๋ยวกูพาไปหาเบล
ให้โป้เพื่อนอะ
เนี่ย เกมบันเทิงวะได้ฆ่าคนใช่ไหมโฟกปะโฟกเราเป็นหน่วยล่าดีกว่าเอาของมาให้เพื่อนก่อนเนาะ
ฆ่ากันเองไงเหี้ย เลย
เพราะว่าของกูเต็มตัวเลยตอนนี้
อ่า
โอ้ยเหี้ยตกใจ
ไอ้เหี้ยแล้วกูของกูเต็มเหมือนกัน
ของกูเยอะมากเลยเบลของกูเยอะมาก
เดี๋ยวกูช่วยฟาร์มไม้ฟาร์มหินฟาร์ม แร่แล้วกัน
อ่ะเอาไป ไปโฟกเราไปล่ากันต่อดีกว่า ยิงคนก่อนเนาะ กำจัดมนุษย์ก่อน
อ่ะฮะ แล้วมันหายไปไหนวะ
ไม่เห็นมันเดินหลบด้วยเพื่อน
โดนโดนโดน
โดนหนึ่งไอ้เสื้อแดงโดนละ ไอ้เสื้อแดงตาย
แตก
ตายลงไป
มัน
มันมีอีกตัวหนึ่งอะเมื่อกี้
ระวังเป็ดนะดูเป็ดด้วย มีลูกกระสุนนะเพื่อน แต่เรายังไม่ใช้อ่ะ เราไม่ใช่ล่าคนดิเราล่าเป็ดดีกว่าไหมเพื่อน
คืออะไรเอาไว้ฮิวเลือดอย่างเดียวเหรอ
ล่าหมด ล่าหมดในสุดลูกใคร
ตัว ฟักไข่เนี่ย หรืออะไรวะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
มันมาละ
เออไม่เข้าใจไหม พวกกูเป็นเพศผู้หมดนะ
โดนหนึ่ง
ไม่มีใครฟักไข่ได้ไอ้เหี้ย เนี่ย
สวย
ไอ้เตียงอ่ะทำไง
แตก
โอ้ได้มีแต่ขนกากๆอันนึง
ใช่เลย ใช่เลย
เดี๋ยวกูค้าเพิ่มก็ได้กูมีแล็กเยอะ ว่า
ไปหาพวกกระจอกเฮียแดกหัว
คืออะไรวะ
ซึ่งระบบเกมตอนนี้อาจจะยังไม่มีอะไรนะผู้ชมมีแต่การบินแล้วก็การฆ่ากันแค่นี้แล้วก็การค้าของนะแต่ตอนนี้อยากหาปืนมากเลยไม่รู้หาปืนจากไหนนะท่านผู้ชมใช่ไหมเพื่อน
นั่นแหละ
ครับไง
ครับเลยเหรอ เอาว่าเดี๋ยว
กูเห็นตรงน่าจะคราฟได้นะ
เราจะค้าปืนแล้วก็ล่าคนไปสักหน่อยครับว่าระบบเกมยังไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็จะจบคลิปกันเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ย โฟ
ว่า
กมาดูดิโฟก
ว่า AirDrop อะ
ว่า
AirDrop อะเข้าได้แต่ต้องมี ไม่คีย์การ์ดก็กุญแจเพื่อเปิด
เชนซอแมนมึงรู้จักเปล่า
เชนซอแมน
กูอะเป็นเดนจิไปละ ไอ้โฟกเป็นเดนจิแล้ววะ
เออ
ไอ้โฟกไม่ได้เป็นเดนจิ
มีมาสักสองอันแล้วกัน
อ่ะมันคืออะไรวะไอ้เชนซอแมนเฮียนี่นี่
ไม่รู้ผมเนี่ย
ครับกล่องมาสอง
ใช้ไม่ได้โคตรกระจอกเลย
อุปกรณ์ อาจจะเป็นอุปกรณ์ไหมครับของ
เอาขอกล่องเอากล่อง
กูว่าเอาไว้ครับของอ่ะเฮ้ยเพื่อนเป็ด
เบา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 
โฟกเป็ดอยู่ในนี้โฟก เห็นไหมข้างในอ่ะ
อ่ากู
ไอ้กระปุก
แล้วก็เล็งดีๆ
อยู่วันนาไดบออยู่วันนาได
เฮ้ยได้แล้ววะสวย
มันมีปืนมันมีปืนโฟก
เออ
โอเค
โฟกกูแม่ง
no no you อะตาย
นออยู่ตายจริงด้วยไหม
โต๊ะที่ค่อยไปอยู่เกาะใหญ่อะ จะไปลองดูนะ
แต่ drop ลงมาแล้วโฟกระวังคนนะ คนมาโฟกคนมาคนมาคนมา ข้างหลังข้างหลัง เออไอ้เหี้ยมันจริงไอ้มันจริงกูตายโฟก อ๋อนี่ไงปิ้นบุกปิ้นกระสุนมีแค่กระสุนกูได้แค่กระสุนว่ะ
ไอ้มันจะมีเสาอยู่ข้างบนอ่ะมันเป็นปืนอ่ะ
อันข้างบนเป็นปืน
เอากระสุนกับปืนอ่ะตอนนี้เราจะได้สู้กับคนอื่นได้เนี่ย
บูปินใช้เท่าไหร่ อ๋อบูปินใช้หนึ่งสอง
มันใช้ 200เลยนะ
เออปะ
หนึ่งสองสี่ใส่บูปินอ่ะ
มันมีแบบปืนพกใช้100เดียวอะแล้วก็แบบปืนกลใช้200-300
เออเดี๋ยวไปล่าคนเอาก็ได้เออนะกูกำลังหาขน กูอยากได้ปืน เพื่อสู้กับคนอื่นบอสบอสตรงนี้มีแคมป์มนุษย์บอส
ไม่มีคนตัดไม้ใกล้
ก็แกงนั้นอะไรไป
กูกลัวมันมีปืนนี่แหละประเด็นอะ
นั่นแหละ
นี่คืออะไรอ่ะ
มันวิ่งข้างระเบิดอยู่
กูห่างจากพวกมึงประมาณ กิโล
1 กิโล 3 เมตร
มึงใช้เท่าไหร่
310 310
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยกระสุนน่าจะ
เก็บไว้
เหี้ย 300
เออแล้วถ้าเราเรียนรู้ AK แล้วมันจะมี กระสุนให้กูค้าโปะเนี่ย
กระสุนน่าจะอยู่แถวๆนั้น
อ่ะ เลยต่อจำไว้นะ ที่ต้องไป
โอ้กูบวกอยู่กูโดนลุม ตายหนึ่ง
เออว่ะ
เอ๊ะ ไอ้นั่นมันไอ้นี่นี่ไอ้คนที่มันบอกว่าต่อให้เซิร์ฟอะ
ตายสอง
ไอ้ที่มึงฆ่ากูตอนแรก
ตายสาม ตายหมดเลยเฮีย
สวยจัด
โอ้ขวานเหล็กขวานเหล็กเพื่อน
ไหนอะต่อหมดเซิร์ฟอะเออผมคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
มันไอ้นี่มัน มันบอกว่า มันบอกว่าไม่ เอ๊ะไม่อะไรวะ ไม่อะไรสักอย่างของมันเนี่ยแหละ
ผมคนเดียวก็พอแล้วมั้งไม่ต้องต่อหมดเซิร์ฟหรอก
ไอ้กายก็หาเรื่องไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> คนเหลือเลยตอนนี้กู มันพูดต่อหมดเซิร์ฟจริงดิ
เออ
ทำลูกสองได้
มันบอกมันลุกขึ้น
อยากไอ้ที่มันบอกว่าอยากเจอตีนเนี่ยนะให้หมดเนี่ยเหรอ ให้หมดอ่ะเหรอ
อืม
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เล่นกันมาสักระยะแล้วนะท่านผู้ชมซึ่ง ก็ยังไม่มีอะไรมากนะเพราะยังเป็นตัวเกม demo ซึ่งก็ได้รู้วิธี craft ของต่างๆแล้วก็ทำสิ่งต่างๆนะซึ่งเดี๋ยว ไอเกมเฮี้ยนี้ก็ต้องจบกันไปก่อนนะไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่าถ้าชอบก็จะมีอีกแต่ถ้าไม่ชอบไม่มีหรอกไอ้เฮียกูก็จะเล่นๆไปแบบไม่อัดนี่แหละนะ ไม่ว่าใครชอบกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe กดแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะสำหรับใครที่มีความสุขกับคลิปนี้ก็มึงไม่ปกติแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ใครที่มีความสุขกับคลิปนี้มึงหล่อมาก ไปกด Subscribe กดคอมเมนต์ไว้เลยมีอะไรจะบอกแล้วก็คอมเมนต์ไว้ แค่นี้แหละบ๊ายบายนะท่านผู้ชมจุ๊บๆเหนื่อยชิบหายเลยเฮียเกมแม่งไปบ๊ายบายดิเพื่อนบ๊ายบาย
ไป
แม่งเพื่อนกูไม่ให้ความร่วมมือ
น่าจะปล่อยเงียบว่ะพี่
บ๊ายบาย
สัตว์
น่าจะปล่อยเงียบกันนะพี่
ปล่อยเงียบทำไม